สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี่เป็นเกมของ มือถือ แล้วก็ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่า ผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรก็คือ จะมาพาการดูนะ ว่าตอนนี้ เล่นไปถึงไหนแล้ว คือไอ้ตรงเนี้ย เห็นป่ะ ดูจาก ขบวนทัพก็รู้นะ พวกเนี้ย ผมจะ เอาไว้อีกหน้าหนึ่ง แต่ส่วนด้านเนี้ย จะไว้อีก ด้านหนึ่งก็คือ การ เวลถึง 30 แล้วมันจะได้ แอคแท็ก ผู้ชายนะ 60 แต่ผู้หญิงเนี่ย ผมจะเอา วิท อินไม่ใช่วิท อินก็คือ WTI ไม่ได้มันไม่ได้อ่านวิทหรอก นะ แต่ผมจะอ่านวิทง่ายๆเดี๋ยว แล้วก็สปรินต์ สองตัวเนี้ย นะ ถ้าไม่ถึงผมก็จะเตะออก เมื่อตอนเลเวล 30 นะ ผมก็ เอามาดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วคือมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ มันยังไม่เสร็จ ก็คือการ ตีบอส มินิบอสหรือบอสใหญ่ คือผมจะต้อง วิ่งตีบอสนะ ผมก็เลยเวลไปด้วยนะเวลไปด้วย แล้วก็ ตีด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงอ่ะแถวเนี้ยผมจะไม่ค่อยมาตีอ่ะ เพราะอะไรอ่ะเหรอ คือมันเวลเยอะกว่าเราอ่ะ เราก็ไม่อยากมา โอเค ไม่มีเลย ถ้าอย่างนั้นกลับ วาร์ปไปอยู่แถว โซชุน เนี่ยแค่นี้เอง แล้วผมเหลือ การตีมอน500ตัว นะ อันนี้ต่อจากทำคลิปที่แล้ว คือเราแยกทำไว้อะแค่แยกนิดเดียวนี้ก็40-50 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็เลือกเอาว่าจะไปที่ไหนเนี่ยผมไปเยอะสุดเพราะว่าผม เวลประมาณสัก32อย่างเงี้ย มันยังพอทนอ่ะ ยังพอเต็มเกิน เดี๋ยวผมก็จะ เวลไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอะไรนี่ ให้ดูตรงนี้ ผมมี2ตัวแล้วผมได้มา2ตัว คือ34ก็คือ60แหละ60มันก็ได้61ตัวหนึ่ง64ตัวหนึ่งก็คือตอนที่เราจะเวล ถึง45เนี่ย คือ มันก็ต้องวัดดวงกันนะว่าเราจะทำได้ดีไหมแต่ผมคิดไว้ว่าผมจะเอาแค่30ก่อนนะเพราะว่าผมมี ทหารหลายแบบนะที่จะเล่น แล้วถามว่าเฮ้ย เล่นมานานแล้วไม่เปลี่ยนทหารแล้วมั้งก็คือเนี่ยแหละผมก็ พอเปลี่ยนมาแล้วเราค่อย โละออกพวกนี้ แต่พวกนี้มันก็ยัง ลุ้นต่อไปว่าเราจะได้อะไรมั่ง นะว่าถึงไหนอะไรเท่าไหร่แล้ว เนี่ยให้เขาวิ่งมาอย่างเงี้ย ดูก่อนโอเคไม่ได้โจมตีไม่ได้อะไรลุมล้อมนะครับ เนี่ยเราก็จัดการเทียตัวเทียตัวเนี่ย ให้ ลูกน้องเราตีไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเวลก็ขึ้นเดี๋ยวดูดิ คือถามว่าเรา เนี่ยเวล15แล้วก็ได้หนึ่งขั้นก็คือ เลเวล15ต้องได้ไม่ต่ำกว่า50แล้วก็30ไม่ต่ำกว่า60แต่ว่า ถ้า เราต่ำกว่าเนี่ย49อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราอ่ะ ก็ไม่รู้ว่า เวลาอัพเวลอ่ะมันจะเลือกอัพอะไรไง เราก็เลยปล่อยมันไว้แค่นั้นเองปล่อยไว้ก่อนเรา ถ้า30แล้ว เวลมัน attack เขาน้อยนะ ยัง น้อยมากผมก็ไล่ออกแค่นั้นเอง เดี๋ยวดูนี่ เห็นป่ะ ผมได้มา160 165เนี่ยถ้า มี พวกที่ไม่ใช่พวกลูกน้องเขาอะเห็นป่ะเราก็เก็บทหารไป เราก็ปล่อยออกมาตีใหม่ แค่นี้ต้องดูเนาะดูด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่อยากใช้เงินเยอะในการ ที่ จะต้อง ให้ ใช้เงินซื้อ อะไรอ่ะเงินเป็นรางวัลอ่ะ เดี๋ยวจะดู มีตัวหนึ่งด้านขวา ลดนิดนึง อิวลูกน้องดิ มันหลายตัวไง แต่ว่ายังไม่ตายยังไม่ตาย โอเคเนี่ย คืออะไรนี่ผมจะกดดูตรงนี้นะเข้ามาที่ร้านค้าสามก๊ก เลือกตำลึงเงิน นี่ ถ้าไม่อยากใช้ไอ้พวกเงินพวกเนี้ย นะ เราก็อย่าตายบ่อยแค่นั้นเอง ถามว่าหุยแค่บาทเดียวเอง คือถามว่าได้5ค่ากำลังใจแต่มันมี100กำลังใจเรา จะเอาให้เต็ม100ก็ตั้ง มีประมาณ20เหรียญ20เงินแต่ถามว่าผมไม่เติมนะ ผมก็ถึง เก็บอย่างเงี้ย ลำบาก ดูก่อนนี้มีไหม โอเคยังมีอยู่ บางทีถ้าทหารมันหายไปนะ เพราะว่าอะไร ผมว่านะ คนอื่นอ่ะเข้ามาแย่งตีกับเรา ตอนเลเวล1ถึง15ไม่นานแต่เลเวล30อ่ะนานถ้าไป45นะ เวลก็จะนานขึ้นไปอีกนะครับ คือเวลตอนเลเวล15เนี่ยแป๊บเดียวนะ แล้วก็เลเวล30เลเวล15เนี่ย Attack 50ถึง55แล้วก็เลเวล30 Attack 60 65นะ แล้วเลเวล45 Attack จะต้อง70ถึง75นะครับ แต่ผมเลือกแค่เลเวล30นี่ก็ปวดหัวแล้ว โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันเนี่ย ผมปั้นมาก็ได้มา2ตัวแล้ว ที่เหลือก็คนอื่นๆอีกอะยังไม่รู้ว่าจะมีคนขึ้นมาอีกไหมเนี่ย ผมดูแล้วไม่รอดนะ ผมว่าจะได้ขายหมดแน่เนี่ย แล้วผมก็เอามาปั้นใหม่ แล้วผมก็จะเล่นค่ามินิบอสนะ แค่นี้เอง มันก็เรื่อยๆแหละ แต่มันก็นานอยู่โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ